นักเรียนวันนี้จะมีการเลือกตั้งนะ ขอให้นักเรียนที่อยากสมัครเลือกตั้ง มาลงทะเบียนได้ตอนเที่ยงหลังกินข้าวนะ
ไอ้กรณ์เมื่อกี้เขาพูดอะไรบ้างวะ
ก็เมื่อกี้เขาเปิดรับสมัครประธานนักเรียนไงมึงจะสมัครเปล่าแข่งกับไอ้พวกเนี้ย ดีว่ามันจะสมัครเหมือนกัน
สมัครอะไรวะ
ก็สมัครประธานนักเรียนไงมันเป็นลูกมือกูหน่อยมึงใจมันอยู่เปล่า เชื่อกูดิ
เอออยู่ก็อยู่
เออมันไม่ได้งั้นดิวะ
ถือว่าลงเปล่า
ได้เลยเพื่อน
เออแม่งน่าสนใจอยู่นะเว้ยไอ้เหี้ย คือแบบ ดูดินั่งอ่านมังงะไปอะแต่ฟังอาจารย์ไปกูว่ากูสนใจอาจารย์มากกว่าว่ะ
เออเอาเลยเพื่อนกู พร้อมสนับสนุนมึงเพื่อน
เราก็ดังพอตัวอยู่แล้ววะ
ใช่เพื่อน
ถึงแม้เราจะ ดูคลิปแบบดูท่าจะไม่ชนะ แต่ว่าอ่านมังงะลูฟี่แล้วคือแบบเห็นลูฟี่มันสู้อ่ะก็เลยอยากสู้ตามมัน
เอาเลยเพื่อน
งั้นก็ลุยดิวะ จับมือหน่อยเพื่อนชนหมัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีอะไรให้ช่วยวะ
ว่า
เลือกกูเป็นประธานนักเรียนหน่อยกูจ้าง มึง
เชี่ย
เลือกกูนะโอเคป่ะ
โอเคโอเคเลยโอเคเลย
ดีดีไป เฮ้ยเธอ
ว่า
เลือกเราเป็นประธานนักเรียนหน่อยพอดีเราสมัครพรรคอะ
ได้เถอะ
เฮ้ยช่วยหน่อยดิเฮ้ยดีมากขอบคุณมาก เยี่ยมเลยเว้ย เฮ้ยอะไรเอง เลือกเราเป็นประธานนักเรียนหน่อย
ไม่เอา
เออเถอะนะ
ไม่เอา
เราจ้าง
ไม่เอา
เฮ้ย เอง เราให้500เลยเลือกเราเถอะ
โอ้
เลือกเรานะเออขอบคุณมากเว้ย
เออ
สำเร็จเลยเว้ยเยี่ยใช้มือหน่อยเว้ย
กูว่าอย่างนั้นแล้วไอ้เหี้ย
เราชนะแน่ครั้งเนี้ย
เอ
กูแม่งไม่เหลือ
อ เออแพ้แน่แพ้ยับแน่
ง่ายแล้วทีนี้รอดูผลเลย
เออ
วันนี้เราจะมาแนะนำนโยบายแต่ละพรรคกันนะครับ เริ่มจากพรรคกลางวันก่อนเลย
นโยบายของเราก็เป็นเกี่ยวกับการกินนอนและเล่นเกมครับผม เราจะอยากให้ทุกคนได้สบายไม่ต้องเรียนหนังสือ อยากให้ทุกคน อยู่ดีกินดี ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมมาจากพักเที่ยงนะครับผมก็คือคอนเซ็ปต์ของเรานะก็คือ นี่ครับผมหนังสือการ์ตูนเล่มนี้ครับด้วยหนังสือการ์ตูนเล่มนี้ครับผมก็คือ คอนเซ็ปต์ของเรานั้นมาจากที่คำว่าลูฟี่นั้นอัปเกรดตัวเองขึ้นมาครับผมพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกับพวกเราครับที่อยากพัฒนาวิไลนี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ทุกคนปรบมือหน่อย
อะไรนักเรียนให้นักเรียนไปการเบอร์ที่ตัวเองชอบได้ที่คูหานะเอาปากกาไปด้วย เอาละนักเรียนวันนี้เราจะมาดูคะแนน3คะแนนสุดท้ายกันนะครับ ว่าใครจะได้เป็นประธานนักเรียน คะแนนที่1ได้แก่พักเที่ยง โอ้ และคะแนนต่อไปนะครับ ได้แก่ พักกลางวัน เอาละเหลืออีก1คะแนนนะครับเราจะมาดูกันว่าใครจะได้ ให้ทายว่าฝั่งไหนได้ คะแนนสุดท้ายได้แก่ พักกลางวันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการเลือกตั้งในปีนี้
เป็นไปได้ยังไงกัน
มันโกงไง
เอ้ยมันโกงเหรอ
เออมันโกงมึงไม่เห็นเหรอแม่งยัดตังค์นักเรียนทุกคนเลย ไอ้เชี่ยเราต้องหาหลักฐานมาเอาผิดพวกแม่งนะเว้ย
จริงเหรอ
เออ
เขายัดตังค์เหรอ
จริง
ทั้งที่นโยบายมันก็โคตรแย่เลยนะเว้ย
จริงจริง
ของเรามันดีกว่าตั้งเยอะ
ใช่ใช่
เอ้าได้ไงวะ
มึงไม่เห็นเหรอ
โอ้โห
ไอ้ควายไอ้เหี้ยตอนมันเดินในโรงอาหารไอ้เหี้ยแม่งยัดทุกคนเลย ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนั่นแม่งเหี้ยจริงไอ้เหี้ยแม่งทำเหี้ยเป็นประจำเลย
คนนี้มันแย่จริง
จริง
ผักอะไรวะเนี่ย
จริงไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่แม่งไม่ควรได้เป็นหรอก
ผักอะไรวะ
ไม่ควรเป็นเรามากกว่าเว้ย
เหี้ยร้องไห้ทำไมเนี่ย
มึงอะไอ้เหี้ย
สู้ดิวะ
ไม่แม่งร้องแม่งร้อง
ไปหาหลักฐานมาให้มันกัน
เออได้เลยเพื่อน
เอาผิดมัน
ได้เลย
ยังไงไหนเล่าสิ
เวลาเราขอโทษนะเพื่อนแต่ว่าเราขอถามนายเรื่องหนึ่งใช่ไหมอะ คือว่านายรับตังค์มาจากไอ้พวกพักกลางวันหรือเปล่า
นั่นไงว่าแล้วทำไมมันถึงชนะไหนอะมันดูสิ ตังจริงด้วยไปหาพวกมันเร็ว เฮ้ยพวกนายอาจารย์เราคุยด้วยหน่อยสิ
ครับอาจารย์
มา
วรัตน์นี่วรัตน์มานี่
เนี่ยอาจารย์จำได้อะว่าพวกนายยัดตังมา
ผมไม่ได้ยัดอาจารย์ของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า
แล้วนี่ตังใคร
ใช่ของผมอาจารย์
อ้าวแล้วตังใคร
เฮ้ยเงียบทำไม
เขาคงมาโรงเรียน
ไหนนายยอมรับมาทีว่าเขายัดตังนายไหม อ้าว
เนี่ย
แล้วอย่างนี้ยังไง แล้วอย่างนี้ยังไง
ไอ้นี่ทำนะ
อ้าวเฮ้ย
ไอ้นี่เป็นคนสั่งผมไปยัด
เฮ้ยอย่าโยนกันอย่าโยนกัน งั้นอาจารย์จะตัดสิทธิ์พวกนายไม่ให้มีพักและให้พวกนี้ขึ้นมาเป็นประธานนักเรียนแทน
เฮ้ย เฮียดีใจดิเพื่อน
เฮ้ย
เฮียเราทำได้แล้วเว้ยเพื่อน แม่งเฮียฟันเหล็กได้เลย
ก็จบแล้วนะครับสำหรับละครสั้นเรื่องการทุจริต
พี่ๆน้องๆคนก็อยากทำตาม
ครับผมเพราะว่าการคอร์รัปชันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
ใช่ใช่
โอเคสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ เย้
เอาไปเอาไปเอาไปเอาละนักเรียน มึงอย่าขำดิ
เมื่อกี้อาจารย์เขาเปิดรับสมัครประธานโรงเรียนอะว่าจะลองสมัครอยู่ ก็เมื่อกี้อาจารย์เปิดรับสมัครประธานนักเรียนอะ ว่าจะ เลือกเราหน่อย
เลือกเป็นอะไร
เลือกเป็นประธานบริษัท เราจ้างแหละเลือกเราหน่อยพอดีเราสมัครเป็น ประธานพรรค เกียร์อะไรด้วย เกี่ยวกับการนอนนะครับ สนับสนุนให้ทุกคนได้นอน ไอ้โบอส จะมอง
คะแนนแรก3คะแนน พักเที่ยงได้ไป1คะแนนนะครับ
เย้
ไปก่อนไม่นำก่อนนำก่อน
ไอ้เหี้ย
เราอยากถามนายจริงๆว่ะเพื่อน นายรับตังค์มาจากไอ้พวกพักกลางวันใช่ไหม อ้าวช็อต feel อยู่ไหนอะ ไม่เลยนึกว่าเงิน
ไปตามคนที่ให้ตังค์อาจารย์มาสิ
ได้จ้ะ
เปิดตัว
ไปไปเพื่อนไป
น้องที่นี่น้อง
ร้องไม่ได้หรอก